สวัสดีครับผมพี่โจ้แห่งช่อง Thee-Thailand นะครับผม เราพาชมเราพาไปวันนี้เราจะพาทุกคนมาปั่นจักรยานนะครับที่สวนรถไฟกันนะครับผม สวนรถไฟแห่งนี้นะครับจะมีปั่นจักรยานแล้วก็มีที่ให้เช่าจักรยานด้าน หลังนี้นะครับผม ก่อนที่เราจะไปปั่นจักรยานกันนะครับเราไปชมทางเข้ามาที่สวนรถไฟกันก่อนครับไปกันเลยครับ ตรงนี้จะเป็นป้ายรถเมล์กรมทางหลวงนะครับผมป้ายที่สาย ปอห้าหนึ่งศูนย์จะมาจอดตรงนี้นะครับผม ครับพอลงรถเมล์สายห้าหนึ่งศูนย์ก็ลงตรงนี้ได้เลยครับ เดินตรงมากันเรื่อยๆนะครับผม อาจจะมีผ่านปตทด้วยนะครับผม ผมป้ายปตทนะครับผมสำนักงานใหญ่ แล้วเราจะเดินตรงไปเลยนะครับผม ครับใกล้ถึงเข้าซอยนะครับผม ตรงนี้จะบนถนนวิภาวดีรังสิตนะครับผมสำนักงานใหญ่ปตทเราจะเดินไป สวนรถไฟหรือว่าสวน วชิระเบญจทัศน์นะครับผม นะครับเห็นป้ายไหมครับผมสวน วชิระเบญจทัศน์นะครับผม เราเข้าไปกันเลยนะครับ ครับเราก็ข้ามมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับผม เราจะเดินไป สวนรถไฟกันนะครับผม น่าจะประมาณ หกร้อยเมตรนะครับผมประมาณนี้แหละครับผม เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงนะครับผม สำหรับใครที่อยากมาปั่นจักรยานนะครับแล้วก็มี อุทยานการเรียนรู้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเดินไปชมกันเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามปตทนะครับก็มีร้านคาเฟ่อเมซอนแล้วก็เซเว่นนะครับผม นะครับผมบรรยากาศนะครับผม เช้าเช้าอากาศดีมากเลยครับผม เหมาะนะครับที่จะปั่นจักรยานนะครับเล่นกันชิวๆครับ นี่นะครับสวนวชิระเบญจทัศน์นะครับหรือว่าสวนรถไฟนะ เดินต่อไปอีกหน่อยนะครับผมจะมี ให้เช่าจักรยานนะครับผม ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับ ทางเลี้ยวซ้ายตรงนี้ก็จะมีศาลนะครับผม เราเดินเลี้ยวซ้ายตรงนี้เข้าไปได้เลยครับสวนรถไฟครับ บรรยากาศรอบข้างนะครับผมก็จะมีน้ำพุกลาง สระน้ำนะครับผม นี่ครับผม ใกล้จะถึงที่เช่าจักรยานแล้วนะครับผม ซ้ายมือก็เป็นพลอยนารีนะครับมีอาหารนะครับผมมีหลายอย่างเลย จะเป็นป้ายสวนรถไฟนะครับผม ก็จะบอกเวลาเปิดนะครับ เวลาทำการนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์ตีห้าถึงสามทุ่มนะครับผม เราเดินต่อไปนะครับ เราเดินตรงกันต่อไปนะครับผมใกล้แล้วครับผม นะครับเรากำลังจะเดินเข้ากันนะครับผม ขวามือเช่นกันก็จะเป็นอเมซอนนะครับผม ครับผมเรากำลังจะเดินไปที่เต็นท์กันนะครับเพื่อที่จะเช่าจักรยานปั่นนะครับ ออกกำลังกายกันนะครับผมแถมยังได้เที่ยวด้วยนะครับผม แวะมากันได้นะครับเป็นเต็นท์นี่นะครับผมที่ให้เช่าจักรยานนะครับผม ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ฮะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับ เราเลื่อนขึ้นไปหน่อยนะครับแล้วก็เลี้ยวขวานะครับผม นี่นะครับผมจักรยานเพียบเลยครับ เลือกได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่นะครับผมแล้วแต่ถนัดแบบไหนนะครับ มีหลายแบบหลายไซส์เลย เลือกได้ตามสบายครับผม นี่ครับเพียบเลยครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปเช่าจักรยานนะครับ ตรงนี้ก็เป็นคันละสามสิบนะครับผม ตรงนี้สี่สิบบาทนะครับผมแล้วก็ของเด็ก ยี่สิบนะครับผม เมื่อกี้เราก็ได้เช่าจักรยานสามสิบบาทนะครับผมก็ต้องมาแลกบัตรประชาชนด้วยนะครับแล้วเขาจะมีบัตรนี้ให้กับเรามานะครับ ก็คือขี่ไม่เกินเที่ยงนะครับของวันนี้นะครับผม นะครับก็จะเป็นจักรยานที่เราเช่าวันนี้นะครับผม สามสิบบาทถือว่าโอเคนะครับผมไม่แพง เดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยนะครับ ออกสตาร์ทกันเลยครับ โอ้ยอาจจะสั่นหน่อยนะครับผม สตาร์ทแล้ว นี่ครับ ตามนี้เลยนะครับผม เรากำลังปั่นจักรยานกันอยู่นะครับผม บางพื้นที่อาจจะสั่นหน่อยนะครับผม เราจะเข้าไปในสวนรถไฟกันนะครับ ค่อยๆขี่กันนะครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายกันเลยครับ เลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวขวาอีกทีนึงครับผมเพื่อที่จะเข้าสวนรถไฟนะครับผม นะครับเดี๋ยวเลี้ยวขวาอีกทีนึงนะครับผม ขวาเข้าสวนรถไฟกันแล้วครับผม นี่ครับนี่จะเป็นป้ายนะครับผมแล้วเราก็ขี่ไปตามทางนะครับห้ามย้อนศรนะครับผม ไปกันเลยครับ สบายๆนะครับชิวๆขี่ไปเรื่อยๆนะครับ เหนื่อยก็พักครับผม ถ้าขี่แบบว่าไม่เร็วนะครับต้องชิดซ้ายไว้นะครับเดี๋ยวจะมีคันอื่นแซงเรานะครับผม แต่ถ้าเกิดเราขี่เล่นๆนะครับ ก็ขี่ไปเรื่อยๆครับผมขี่ไปตามทางสีเขียวเลยครับผม ไม่ต้องกลัวว่าจะหลงทางนะครับผม มันมีเวลาขี่นะครับ ถึงเที่ยงนะครับผมไม่เกินเที่ยงนะครับก็เอาจักรยานไปคืนนะครับผม แนะนำให้มา ที่นี่นะครับจักรยานราคาถูกมากเลยครับผม และแถมได้ออกกำลังกายด้วยนะครับ นี่ครับเส้นทางของจักรยานนะครับผม บรรยากาศ สวยงามมากครับผมเราจะแวะจอดตรงไหนก็ได้ครับผม เราค่อยๆไปกันนะครับผม สวยงามมากนะครับ บางช่วงบางตอนอาจจะสั่นหน่อยนะครับผม ยาวๆกันไปเลยครับผม ชิลๆสบายๆนะครับ เหนื่อยก็พักได้ครับผม ไม่ต้องรีบอะไรนะครับ ไม่ต้องรีบอะไรกันนะครับผม ค่อยๆไปนะครับ อากาศก็ดีเลย แดดเริ่มมีแล้วครับผมแต่ว่าไม่ร้อนครับผม เรามากันช่วงเช้านะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเวลา นะครับจะมีคลื่นนิดหน่อยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเวลาเจ็ดโมงนะครับผม ครับคลื่นกระดกนิดหน่อยนะครับผม ขี่ไปตามทางสบายๆครับ บรรยากาศแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับผมนอกจากสวนรถไฟเท่านั้น ส่วนที่นี่จะเปิด เจ็ดโมงเช้านะครับถึง ขออภัยครับส่วนที่นี่นะครับจะเปิดตีห้านะครับผมถึง สามทุ่มกันเลยนะครับ ทุกวันนะครับผม ใครจะปั่นหลายรอบก็ทำได้นะครับถ้ายังไม่หมดเวลานะครับผมปั่นได้เลยครับผมแล้วแต่สะดวกนะครับ ทางซ้ายจะเป็น ต้นไม้ดอกไม้อะไรสักอย่างนะครับสีเหลืองครับสวยงามมากนะครับผม ตอนนี้เรากำลังปั่นจักรยานกันอยู่นะครับผมเราไม่ได้เดินนะครับนี่คือการปั่นจักรยานครับ รีแลกซ์ครับผม สามารถถ้ามีเวลาว่างครับมา ออกกำลังกายปั่นจักรยานกันที่นี่ได้เลยครับผม ไปกันต่อแล้วนะครับผมตอนนี้ใกล้จะแปดโมงแล้วนะครับผมบรรยากาศสบายๆมากเลยครับ ชิลๆครับผม ฝั่งขวานะครับจะเป็นสนามแบด เทนนิสนะครับผมฝั่งขวาจะเป็นสนามเทนนิส มีคนขี่จักรยานเยอะเลยครับผมที่นี่ ช่วงเช้านะครับแบบนี้บรรยากาศสบายๆ ฝั่งซ้ายมือที่มองไกลๆนะครับก็จะเป็นสวนจตุจักรนะครับผม ฝั่งที่เราอยู่คือสวนรถไฟครับ นี่ก็จะเป็นสวนเด็กเล่นนะครับผมฝั่งขวา ครับตรงมาแล้วเลี้ยวซ้ายไปตามทางเลยนะครับผม ขี่แบบสบายมากเลยครับผม เหมือนกับไปกับ adventure นะครับผม จะขึ้นเนินแล้วนะครับ ขึ้นเนินแล้วก็จะลงนะครับผม ลงแล้ว โอ้สุดยอดครับผม ลงแบบเร็วเลยนะครับผม ค่อยๆขี่กันด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นอุทยานผีเสื้อและแมลงกรุงเทพครับเดี๋ยวเราจะแวะเข้าไปด้านในนะครับผม นะครับทางเข้าอุทยานผีเสื้อนะครับผมแวะเข้าไปชมก่อน จอดตรงนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับผม ตรงนี้จะเปิดบริการ แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงครึ่งนะครับหยุดทุกวันจันทร์นะครับผม เข้าไปด้านในนะครับ บรรยากาศสงบร่มรื่นมากเลยครับผม ใครไม่มาก็ไม่รู้นะครับว่าความสุขเป็นยังไงนะครับ อุทยานการเรียนรู้ผีเสื้อนะครับผมกรุงเทพ ผมเดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าไปใน อุทยานเรียนรู้ผีเสื้อกรุงเทพนะครับผม แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในนะครับ ตอนนี้เราอยู่ด้านในแล้วนะครับผม ก็จะเป็นทางตามทางนะครับให้เราเดินไปนะครับผม นี่นะครับมาอ่านดูได้นะครับผีเสื้อชนิดต่างๆ ทำให้เรามีความรู้เพิ่มมากขึ้นนะครับ จะเป็นชนิดพืชของหนอนผีเสื้อนะครับผม แต่ละชนิดลองมาอ่านกันดูได้นะครับ ออกมาข้างนอกกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเดินกลับไปปั่นจักรยานเหมือนเดิมนะครับ ไปกันต่อนะครับ ครับขี่ไปเรื่อยๆนะครับผมเหนื่อยก็พักได้นะครับผม พักได้ทุกเส้นทางครับตรงนี้จะเป็น นะครับสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับผม เราจะแวะเข้าไปดูนิดนึงก็ได้ครับครับตามกันมาเลยนะครับผม นี่ครับผมก็จะเป็นสวน ข้างในอีกทีหนึ่งนะครับผม ที่นั่งอะไรก็มีนะครับ จะมีป้ายเขียนว่าอุทยานบัวนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมนะครับผม เดินเลี้ยวขวา นะครับป้ายอุทยานบัวนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปชมกันนะครับผม ครับเดินตามกันมาเลยเลยครับ สงบร่มรื่นจริงๆครับผมบรรยากาศ ข้างในสวนนะครับผม พระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ เราจะลงสะพานกันแล้วนะครับผม สวนหินนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในสวนสิริกิติ์นะครับผม ภายในสวนรถไฟอีกทีหนึ่งนะครับ เดินทั้งวันนะครับผมเดินได้ทั้งวันเลย แต่วันนี้เราปั่นจักรยานครับเราแวะจอดแล้วก็ลงเดินนะครับผม นี่นะครับผมมาเดินกันได้นะครับ สวนสิริกิติ์นะครับ ภายในสวนรถไฟนะครับผม จะตรงไปที่อุทยานดอกบัวนะครับผม เดินกันมาเรื่อยๆครับนี่นะครับผมอุทยานดอกบัวเป็นจะเป็นลานกว้างๆนะครับผม สามารถเข้ามาชมกันได้ครับ ตรงกลางก็จะเป็นดอกบัว ดอกใหญ่เลยครับสวยงามนะครับ ครับมาดูกันใกล้ๆนะครับผมสวยมาก ดอกบัวตอนที่เบ่งบานนะครับ ใบใหญ่ๆเลยนะครับผม นะครับ สวยนะครับผมดอกบัว สดๆกันเลยนะครับผม ครับหลังจากเราชมอุทยานดอกบัวแล้วนะครับเราจะออกมาปั่นจักรยานกันต่อนะครับผม ปั่นจักรยานกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับ ต่อกันเลย สุดยอดจริงๆครับลงเนินแล้ววู้ ฟรีสไตล์เลยนะครับผม ไปกันต่อๆยาวๆเลยครับ ไปกันต่อครับผม ชิวๆมากเลยสบายๆ มากันให้ได้นะครับที่นี่นะครับสวนรถไฟนะครับผม ครับผมและนี่ก็คือความสุขอีกแบบหนึ่งนะครับผม ที่หาซื้อไม่ได้นะครับต้องมาด้วยตัวเองนะครับ สุดยอดจริงๆครับผม สุดยอดสุดยอดจริงๆ ไปตามทางเลยนะครับผม สบายๆครับ มาปั่นก็ออกกำลังกายกันได้นะครับ ตอนนี้เรายังขี่ยังไม่ครบรอบเลยนะครับผม กว้างขวางมากเลยครับกว่าจะครบรอบหนึ่งนี่ใช้เวลาอยู่นะครับผม ไปต่อกันเลยนะครับ เวลาเราก็ขี่มาครบหนึ่งรอบแล้วนะครับผม จุดเริ่มต้นเราอยู่ตรงนี้นะครับผม ครับครบรอบแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะออกกันเลยนะครับผม ถ้าใครอยากขี่ต่อก็สามารถทำได้นะครับถ้ายังไม่หมดเวลานะครับผม แต่ ตอนนี้เรามา ให้ชมบรรยากาศแค่หนึ่งรอบนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็จะเอาจักรยานไปคืนนะครับผม เราใช้เวลาแค่อ่าประมาณแค่สองชั่วโมงกว่าๆเองครับผมตอนนี้ยังไม่ยังไม่เที่ยงนะครับผม แต่เราจะเอาจักรยานมาคืนนะครับผม แต่ถ้าใครมาที่นี่แล้วอ่ายังยังไม่ครบชั่วโมงก็สามารถนั่งเล่นกันก่อนนะครับเดี๋ยวใกล้ๆก็มาคืนก็ได้ครับผม นี่นะครับผมจุดคืนจักรยานเหมือนที่ตอนเช้าเรามานะครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพี่โจ้ Thee-Thailand นะครับผม แล้วพบกันในคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ